เปิดชีวิตล่าสุด บอย เนติลักษณ์ ตอนโตไร้ชื่อเสียงโด่งดัง ย้อนกลับไปประมาณปี 2526 ใครที่เกิดในยุคนั้นต้องจำเด็กน้อยที่ชื่อ บอย เนติลักษณ์ ได้อย่างแน่นอน ที่รับบทเป็นขวานฟ้าจากละครพื้นบ้านเรื่อง ขวานฟ้าหน้าดำ และตามมาอีกหลาย ๆ เรื่องอาทิ สิงหาไกลภพ ตราไว้ในดวงจิต ทองเนื้อเก้า สมัยนั้นเจ้าตัวโด่งดังแบบสุด ๆ ทำเอาลุงป้าน้าอาทั้งหลายติดละครพื้นบ้านกันงอมแงม และวันนี้จะพาทุกคนไปดูภาพปัจจุบันของบอย เนติลักษณ์กัน เขานั้นได้ออกจากวงการกลับไปใช้ชีวิตอย่างคนปกติที่ต่างจังหวัด สำหรับอาหารที่ร้าน ถ้าข้าวราดกับข้าว เพียงอย่างเดียวก็จะคิดเพียงจานละ 25 บาท ราดแกง 2 อย่างราคา 30 บาท โดยในแต่ละวันสามารถจำหน่ายได้วันละ 1,000 ถึง 2,000 บาท โดยเจ้าตัวบอกว่าพออยู่ได้ ตั้งแต่ละวันก็จะทำอาหารอยู่ประมาณ 6-7 อย่าง ซึ่งหากขายดีก็จะเพิ่มเมนูอาหารให้มากขึ้น นายอภิชาติสามารถอายุ 45 ปี หรือบอย เนติลักษณ์ อดีตดาราเด็กชื่อดังเมื่อกว่า 30 ปีที่แล้ว ปัจจุบันหันมายึดอาชีพขายข้าวแกงที่ร้านป้าเล็กแกงไทย ตั้งอยู่บริเวณตึกแถว ใกล้สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพะเยา เลขที่ 18/6 หมู่ 1 ตำบลบ้านต๋อม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ซึ่งหลังจากที่ผู้คนทราบข่าวว่าเป็นร้านของอดีตดาราเด็กชื่อดัง ก็ทำให้มีลูกค้าเดินทางมาอุดหนุนอย่างต่อเนื่อง นายอภิชาติเล่าว่า ก่อนหน้านั้นตนเองทำงานเกี่ยวกับการเป็นช่างไฟฟ้าอยู่กรุงเทพมหานคร แต่ในระยะ 2 เดือนที่ผ่านมา แม่ซึ่งอาศัยอยู่ในจังหวัดพะเยา ได้มาเปิดร้านขายกับข้าว คือข้าวแกงลักษณะอาหารไทยๆ ซึ่งมีทั้งอาหารหลากหลายเช่น แกงส้ม พะแนงหมู ผัดเผ็ดปลาดุก ผักบุ้งผัดหมู และข้าวขาหมู ตนเองจึงได้เดินทางมาขายข้าวแกงกับแม่ได้ประมาณ 1 เดือน ซึ่งคนก็ยังไม่ค่อยรู้ว่าตนเองเป็นอดีตดาราเด็กชื่อดัง ที่เล่นละครมาหลายสิบเรื่อง